สวัสดีจ้าครับ คลิปนี้จะมาสอนทำคอมมานด์กันเกรียน เวลาเราเปิดแมป Creative มักจะเจอคำว่า แอด ผมเก่งคอมมานด์หรือว่าผมทำคอมมานด์กันเกรียนให้ ในคลิปนี้จะมาอธิบายนะครับว่ามันคืออะไรและทำยังไง มันก็คือคอมมานด์เคลียร์ของเช่น TNT นะครับ ขั้นตอนแรกให้เราวางคอมมานด์และพิมพ์ไปว่า tag @r at แล้วก็ชื่อแท็กที่เราตั้งขึ้นอะไรก็ได้นะครับ อันนี้ตั้งว่า test ก็คือสุ่มใส่แท็กให้ผู้เล่น อันนี้ปรับ delay ไว้ สาม นะครับ ตั้งเป็น repeat แล้วก็ alway active ส่วนคอมมานด์ต่อมา พิมพ์ว่า tag @a remove แล้วก็ชื่อแท็กเมื่อกี้นะครับ ที่ตั้ง ปรับเป็น chain แล้วก็ alway active อันนี้ delay ห้า นะครับ ทีนี้ระบบก็จะสุ่มไปเรื่อยๆ ต่อมาให้เราวางคอมมานด์ลบของนะครับ โดยการลบของใช้คำสั่งคือ execute @a แล้วก็แท็กเมื่อกี้ที่เราตั้งนะครับ คนที่มีแท็กที่ชื่อว่า test ให้ผู้เล่นคนนี้เมื่อได้รับแท็กให้เคลียร์ของจากตัวเองนะครับ clear @s tnt แล้วปรับเป็น repeat alway active ต่อมาอันที่สอง ให้เขียนเหมือนเดิมนะครับ execute @a ผู้เล่นที่มีแท็กที่ตรงกับแท็กที่สุ่มตรวจ เมื่อเสก TNT แล้วให้ใช้คำสั่ง say ในการบอกว่า ผู้เล่นคนนั้นได้เสก TNT เป็นข้อความเตือนให้ทุกคนนะครับ คอมมานด์นี้ปรับเป็น chain con alway active ต่อมาอันที่สามนะครับ ให้เราใส่แท็ก เขียนเหมือนเดิมครับ คนที่โดนเคลียร์ ให้ใส่แท็กให้ตัวเอง โดยใช้คำสั่ง tag @s add ban แล้วก็ปรับเหมือนคอมมานด์ที่สองนะครับ chain แล้วก็ con alway active ทีนี้ใครที่เสก TNT ก็จะมีข้อความเตือนแล้วก็ได้แท็กแบน เมื่อเสก TNT มา TNT จะหายไปและมีข้อความขึ้นว่าชื่อของเราได้เสก TNT แล้วเราก็มีแท็กแบนแล้ว ต่อมาคอมมานด์นี้นะครับ เรามากำหนดว่า คนที่มีแท็กแบนนั้นจะโดนอะไร ก็เขียนไว้ว่า เขียนเหมือนเดิมเลยครับ execute at a ผู้เล่นที่มีแท็ก ชื่อว่า ban แล้วก็มี game mode เป็น game mode creative นะครับ m เท่ากับ c ก็คือเป็นโหมด creative ให้ใช้คำสั่ง game mode a at s และด้านบนก็เป็นเขียนเหมือนเดิมครับ execute คนที่มีแท็ก แท็กแบน ให้มีข้อความเตือนก็คือ title at s title ข้อความเตือนก็เช่น คุณโดนแบน คอมมานด์นี้ปรับเป็น chain แล้วก็ alway active ส่วนด้านล่าง ก็เป็น repeat แล้วก็ alway active เราก็จะโดนโดนแบนและโดนปรับเป็น Game Mode Adventure นะครับ วิธีแก้ก็คือ ให้เราลบแท็กแท็กแบนออกแล้วมันจะหาย ด้วยคำสั่ง tag at s remove ban ข้อความคุณโดนแบนก็จะหายไป เราก็จะสามารถปรับ game mode กลับไปเป็น Creative ได้นะครับ ทีนี้ถ้าเราอยากเพิ่มของ ของที่ไม่สามารถเสกได้ ให้เราวางคอมมานด์ของ หนึ่ง ชิ้นนะครับ หนึ่ง ไอเทม ใช้ สาม command block อันนี้ก็คือ TNT แต่นี้ถ้าเป็นลาวานะครับ เราก็เขียนเหมือนเดิมเลย execute at a tag เท่ากับ test ให้ใช้คำสั่ง clear at s bucket สิบ นี่ก็คือ เมื่อเสกลาวานะครับ ปรับเป็น repeat alway active ต่อมาก็เขียนอันที่สอง สามารถคัดลอกแล้วก็วางได้เลยนะครับ ให้ใช้คำสั่ง say เซว่าเสกถังลาวา ปรับเป็น chain con แล้วก็ alway active อันนี้ปรับเป็น chain แล้วก็ con alway active การทำงานนะครับ คือสองคอมมานด์แรกนี้จะเป็นสุ่มตรวจคนไปเรื่อยๆ และคอมมานด์สามอันนี้ก็คือ คนที่โดนสุ่มตรวจ ถ้าตรงกับ tnt ก็จะโดน ถ้าตรงกับลาวาก็จะโดน และเมื่อโดนแล้วนี่คือผลที่เกิดขึ้นเราสามารถต่อเพิ่มได้นะครับว่าให้เกิดอะไรขึ้นบ้าง อันนี้ทำ tnt และลาวาไปสองอย่างนะครับ เมื่อเราเสกลาวา อันนี้เขียนคำสั่งผิดนะครับ พอเราเสกลาวามาลาวาจะหายไป แล้วก็มีข้อความเตือนว่าชื่อเราเสกถังลาวา และมีข้อความไตเติลว่าคนที่เสกนั้นโดนแบน แค่นี้ครับ เราก็จะสามารถมีคอมมานด์กันเกรียน สามารถทำได้เองครับ